สวัสดีครับ มื้อนี้ครับพาทุกคนมาปลูกกล้วยครับ น้อง กล้วยครับ กำลังจะทำการปลูกนะครับ นี่ครับกล้วยครับ เป็นกล้วยเพาะเนื้อเยื่อนะครับ นี่จะใส่กระถางมาประมาณนี้ครับนี่ครับที่ว่าขุดหลุมไม่น้อยครับ เอามันซ้ำนี่เองครับ เอาก็ว่างลงไปแบบนี้เลย เนาะ แต่ก็เอาดินกบครับ ตั้งไว้แบบนี้ครับ ดินกบครับ ปลูกง่ายครับกล้วยเนื้อเยื่อนะครับเนาะ มันปลูกแบบนี้นะครับนี่ แบบนี้ครับเสร็จแล้วครับ เป็นต้น เอาดินเกลี่ยลงไปครับถมลงไป เขาเปิดน้ำไว้แล้วนะครับประมาณขึ้นสองขึ้นครับ เปิดน้ำให้ดินมันเปียกครับ กำลังพาปลูกอยู่นะครับ โอ้นี่ทางพุ่นกำลังขน เบี้ยกล้วยลงครับ เดินย้ายน้ำหลุมกล้วยนะครับเนาะ นี่ครับปลูกกล้วย ลูกพี่ครับกินกาแฟเซ้ยคุณครับ หลุมต่อไป ใส่กันปลูกครับคนละไม้คนละมือนะครับ เดี๋ยวแดดมันสีห้อนครับ ต้องฟ้าปลูกนะครับนะปลูกเฉพาะช่วงเช้าครับ พอสายๆมา แดดมันแห้งครับปลูกไม่ได้ ก็จะปลูกตอนเช้า แต่สายมากกับเหตุงานอย่างอื่นต่อครับ นี่ครับเปียกกล้วยใส่กระถางมาแบบนี้นะครับ กล้วย เพาะเนื้อเยื่อนะครับ เป็นไงพ่อน่ะคือบ่ เอากระเป๋อออกให้เพื่อนเด้อ ทางนี้พ่อกระเป๋อออกให้เขาอ่ะ
ปลูกเลย
ปลูกเลย
โอ้ยปลูกอยู่สามเทือแหละ
ปลูกง่ายครับ โอ้
นี่บอกพ่อใหญ่เฒ่า
เนี่ย
ปลูกอยู่สามเทือยังจำบ่ได้บ่เดี๋ยวนี้
ไว้ซ้ำนี่บ่ปลูกกล้วย ปลูกง่ายเถอะไม่เห็นง่ายเถอะ แกกระป๋อครับนี่ ค่อยๆดึงออกครับ ปึ๊บครับ ดึงหากกันครับ ออกไปอย่างไรเลยครับ นี่ครับนี่ ผลดีของกล้วยเพาะเนื้อเยื่อครับรากเดินเต็มนะครับ ฝังไปปุ๊บติดปั๊บเลยครับนี่ นี่ครับ นี่ครับเนาะ แก้วครับ ปึ๊บนี่ครับ เต็มเลยครับ ครับ ผู้ขุดก็ขุดไปครับ อันนี้น้ำมัน ลงไป คุ้มตื่นครับ เป็นได้เห็นมันก็คือเนี้ยปลูกกล้วยนะไหม
ไก่เชียงเลยกูอยู่เด้อ้
โอ ย
เด้อ ฮะ
นี่ครับ
ไก่เชียงหายังเลยกูอยู่ไหน
เอาสายยางอยู่ข้างนอก
ไม่เคยดึงออก
นี่ครับ ยังสวย คนปลูกก็รอ ปลูกดีๆนะกล้วยเขาตายไพ่ดิ
ลงดูดีๆตายเดี๋ยวนี้ลงดูดีตายเดี๋ยวนี้ ลงดูดีตายเดี๋ยวนี้
เอาลงปุ๊บตายปั๊บโมเมน มาเหลือตั้งพี่อีก ครับเป็นแถวเลยครับ นี่ครับต้นพันธุ์กล้วยที่ดีนะครับ ครับแข็งแรง ครับ ดูฐานมันครับใหญ่มาก ลำต้นก็โอเคครับ เดี๋ยวมัน เมื่อลงดินแล้วครับเดี๋ยวคอยดูตอนมันฟื้นตัวนะครับ แป๊บเดียวนะครับแทงยอด เต็มเลยนะครับนี่ ดูครับสวยลำต้นครับแข็งแรงสมบูรณ์ดีมากครับ นี่ครับเหตุผลที่เขาใช้กล้วยเพาะเนื้อเยื่อปลูกนะครับ นี่ทำให้ลำต้นมันแข็งแรงครับ ถางเล็กๆครับเท่าฝ่ามือ ต้นใหญ่ดูรากเดินเต็มครับ รากใหญ่มากนะครับดู ปึ๊บนี่ครับรากพร้อมเจริญเติบโตครับ การปลูกก็สี่หลุมนะครับที่ขุดไว้ สายยางเส้นหนึ่งอยู่ด้านนอกครับ เส้นหนึ่งอยู่ด้านกลางสองเส้นอยู่ด้านนอกครับนี่ ไปลักษณะแบบนี้ครับ นะครับปลูกแบบนี้ครับ สายยางอยู่ด้านนอกสองเส้น เส้นกลางอีกเส้นหนึ่งครับ ใกล้แล้วครับหน่อยหนึ่งครับ อันนี้เป็นทดลองครับทดลองปลูกตรงนี้ เดี๋ยวแปลงใหญ่ยังไม่ปลูกครับ เสร็จไปแล้วครับ กับแปลงเล็กๆเป็นแปลงทดลองนะครับ นี่ครับปลูกกล้วย อิสราเอลครับปลูกกล้วยเพาะเนื้อเยื่อนะครับกล้วยหอมคาเวนดิช ปลูกแถวแบบนี้ ปลูกไม่ลึกครับตื้นๆครับเท่าหลุมที่ขุดนั่นแหละครับ
ทำอะไรก็ทำด้วยกัน โอ้ผู้ยันแถวนี้ตายอยู่กล้วยนี่ตายดับแนวมันเหมือนหล่น
ปลูกดีเด้อกล้วยเพิ่นตายเด้อ
นายคนปลูกบ่ที่ไหน เดี๋ยวมันตายหล่นแต่บ่ตายแต่ขี้เกียจมันตายอยู่ มันบ่ตายยังไงเด้อกล้วยมันมีน้ำมี
นี่ละ
มันมีน้ำมีหยังมันสิไปตายได้จังไหน
นี่ละผมสิมาปลูกเกนอนอยู่นี่ละต้นนี้
ฮะ เบิ่ง
ตื้นครับ
ตาย
ต้นนี้ละต้นนี้ละ
ถ้าตายคล้ายผมไม่รู้นี่คือของตัวหนิงเด้อ
ดินเกียร์
มีไผปลูกกล้วยตายคนนี้เนี่ย
นี่กดลงนิดนึง
กล้วยเปลี่ยนเบิด
นี่ เก็บเรียบร้อย
ปลูกไม่พ้นดอก
ไปอีก หลุม
เนี่ยเสียงเลย
กดออกจากน้อยหนึ่งครับ
บ่ได้ฉีดดอกแรกๆเขาได้ลกเอา กล้วยเขาสิตายแล้ว หญ้าว่าเขาสิลกเอาแล้วตอนแรก
วางไปครับ ดินใส่ครับ เรียบร้อย เป็นเสร็จ นี่ครับปลูกซ้ำนี่แหละกล้วย เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งติดตามไปนำกันครับว่ามันสิ ขึ้นเร็วเป็นไหนนะครับ ซ้ำนี่แหละครับเสร็จแล้ว นี่แปลงเล็กครับแปลงทดลองครับ เดี๋ยวแปลงใหญ่ฝั่งนู้นครับ สองฝั่งด้านข้างนะ ตรงนู้นนะ พนักงานไทยแลนด์ทั้งนั้นครับ
טוב, אתה לך 02. עוד לא פינית
ครับเสร็จแล้วทำงานใหม่
זה, נכון? שנייה, בוצ'י. כמה יש עוד? חצי בוקס? או כמה ליים? יחד פינית, לך סיפוק. כולם ביחד. יאללה, מחר אני רוצה פינית הכל סיפוק.
ไปครับ เปลี่ยนงานแล้วไป มัดข้อกล้วยต่อครับ อันนี้ปลูกกล้วยเสร็จแล้วครับมือหนามาปลูกไม่อีกครับ ปลูกเฉพาะตอนเช้านะครับเนาะ เจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณหลายๆครับสำหรับการติดตามรับชมครับอย่าลืมครับกด Subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวชัยภูมินะครับเนาะ ขอบคุณหลายครับ
מה התוכנית?